สวัสดีครับ ทีนี้มาดูครับ หลังจากที่ผมเดินระบบ หนึ่งสี่เจ็ด ของสุภชาฟาร์มไปแล้วนะครับ ตัวที่ยอดที่จำได้กันไหมครับ ที่เคยหงิกงอมาดูครับ ตอนนี้เป็นไง แตกยอดเยอะกว่าเดิมด้วยนะครับ ใบใหม่มานี่สวยเลย เห็นไหม ส่วนไอใบที่มันหงิกงอนะไม่ใช่ว่ามันจะหายนะครับ มันก็จะตัวใหม่มันก็จะมาแทรกแทนที่ไปแทนนะครับ ไม่ใช่ว่ามันหายหงิกหายงอนะ แต่ถ้ามันจะหายมันก็หายนิดๆหน่อยๆครับ เห็นไหม ต้นเดิมตำแหน่งเดิม ไม่มีเมคนะครับ ไม่มีเมคนะครับ งานนี้ อะไรที่มันดูไม่เข้าตาผมเด็ดทิ้งอะผมเป็นคนชอบเด็ดใบพริก เดินหนึ่งสี่เจ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆเห็นผลตั้งแต่รอบเขาเรียกว่าตั้งแต่ระบบครั้งที่สองไปละนะครับ มาจนมาถึงตอนเนี้ยครบรอบแล้ว ตอนนี้ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ ในสูตรของปุ๋ยของสุภชาฟาร์มนะครับ ก็จะมีพวกชุดเล็กๆอยู่นะฮะ นะฮะ ก็จะเป็นทางเหลืองพัทลุงฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งแนวนี้จะเป็นในส่วนของซูเปอร์ฮอตสองครับผม แล้วก็ช่วงนี้ลมแรงมากครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของอัมพวา แล้วก็อีกฝั่งทางนู้นก็จะเป็นในส่วนของมณีแดงนะครับ ซึ่งมันก็คือพริกแดงอันเดียวกันนี่แหละครับ เพียงแต่มาแยกชื่อเปลี่ยนพันธุกรรมอะไรใหม่ของเขานั่นแหละ อือฮึอ่าโอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ